นเป็นตาอ่อนสอนอ่อนอีอ่อนอี สักสายไล่ ห่าวแทบพี่ สักสายไล่ห่าวแทบพี่ จนเป็นไอสีการดีเทนอน ซอเอ้ยต้องลงมนเสียงเจ้า อยากได้อยากเอามาเป็นเจ้าของแท้ละนอ เอาคนสีมาเป็นเคยที่พอ เอาคนสีมาเป็นเคยที่พอ
เอาพ่อหัวแบ่งมานะ
นอใบ อ่อนอ้อเสียงซอกล่อมนอน
ฝากไปด้วยนะคะนางเอกนะคะ
ค่ะ โม่ถอดสายนะ
น้องหนูบนสุวิมลคนสวย
เอาแสดงว่าบ่มักดนตรีติ เสียงซอละยามนอนยามห่างเสียงซอยามนอนยามนางมาเป็นบากครั้งพยายามอายบ่สีบ่แม่พี่สีทรงตามลมบ่แม่พี่สีทรงตามลมส่งหัวใจคนรอส่งซอเสียงสื่อ ส่งซอ นอเสียงสื่อ
บรรยากาศการไลฟ์สดของหมอลำเพชรลำเพลิน
ถือว่าเป็นครั้งแรกของเรานะคะในสดวันนี้ค่ะ
เทื่อแรกนะคะ
เอามนกันต่อค่ะ
ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจนะเด้อ
หนูบนสุวิมลค่ะหนูบนสุวิมลเพชรลำเพลินค่ะ
ยาวกันตอนเลยพี่น้อง
จดหมายสามซองครับ
น้องไดมอนด์นะคะ ลูกชายของ
ฝากด้วยครับไดมอนด์ฤทธิไกรเพชรลำเพลินครับ
คุณพ่อ ไหมไทยนะคะทายาทเพิ่นนะคะ
จดหมายใครมีสามซองส่งน้องมาเป็นประจำ5 โมงเจ้าเก่าคนเดิมส่งมาเป็นเทอมและจำไม่อนงจากชายบ้านติดป่าดงคนจนที่ยังรักนางขอความมีไม่มากมายจากชายที่ไร้คนมองควรครางจะตอบไม่ตอบพี่ไม่บังคับมาตามใจเอวบางพี่ดังคนบนหนทางวิงวอนวอน แฟนเห็นใจ เจ้าบ่มีเจ้าของไว้ เจ้าของไว้ในหัวใจบ่มีพี่อ่านจดหมายการนี้คงสั่งซ้ำละบ่อยากมองถ้าคันบ่ชอบกะย่องฉีกมันเลยดังควก ดังควกฉีกมันเลยดังควง ไม่สะดวกไม่บังคับตอบหรอกนะ ไม่สะดวกไม่บังคับตอบหรอกนะไม่มีเวลาไม่ตอบก็ไม่เป็นไร จดหมายคนมีด้อยปมเอวกลมไม่รักพี่จะรักใคร อุตส่าห์นั่งเขียนด้วยความภาคเพียรรักนางดนใจหนึ่งเดือนนั่งเขียนหนึ่งใบฝากใจแนบมาสามซอง เจ้าบ่มองคงตายแน่คงตายแน่ที่ต้นแก่ขนาทวนหากไม่นวลบอกหมอที่ตามจอละหอนเฮือนละขั้นแม่นเว้าสู่เทือนหัวอกพังดังแกะ ดังแกะหัวอกพังดังแกะหากดวงแดไม่แค่ไม่ตอบจดหมายหากดวงแดไม่แค่ไม่ตอบจดหมายไม่รักพี่ชายส่งคืนมา ทั้งสามซอง ขอบคุณครับจบลงไปครับกับจดหมายสามซองครับผม
สวัสดีครับบาโยสุริโยเพชรลำเพลินครับ ขอฝากไว้อีกสักคนในเด้อครับ คราบดำดำมา ติดผ้า ก็ยังมีปัญญา สักออกก็ได้ อยู่ เขียนผิดแล้วอ่านดู หูว่าผิดยัง ลบได้ หาแนวที่ลบลอง ใจ กับเพื่อนบ่น้อยในอดีตมาลงฟัง หาอย่างเด มาลบจังอาสิลืม รอความ สาง
มวนค่ะพี่น้อง
วันจะเคลื่อนเดือนผ่านกัน300 กว่าวันกลายเป็น1 ปี ปีแล้วปีเรา อดีตเก่ามันย้ำเตือนทุกที ย้ำเพียงนิด สะกิดเพียงหน่อย ย้ำบ่อยๆเหมือนใจถูกตี ความชั่วของเขาเริ่มหมด ใจจำจดมองว่าแต่เขาดี เขาจากไป เกือบ2 ปีไม่หมดเสียทีรอยเปื้ อนที่ใจ สาวแดนไก่แดนไก่แดนไก่น้อยใหญ่สาวไทยยุคนี้สวยขึ้นกว่าเขาแล้วหากเขาก็ยังบ่ทันมีสาวอื่นมีแต่ใจยังหักใครบ่ทันใดถามหัวใจการบ่ลืมเขานั้นเขานั้นมันมีอีกหรือบ่หาคำตอบบ่พอบ่ทันใดพบไผ อยากควักใจออกวางไว้ตรงหน้า เอายันใส่ตะกร้าล้างน้ำสัก3 วันพาดูใจที่ช้ำเลือดช้ำนองทั้งที่แพ้ผู้พองคงเก็บใจไว้นั้น ก็นอนหลับ กันสัก10 วันเลิกจากการนอนฝันคงจะได้ สบาย เปื้อนที่มือเปื้อนที่หน้าพ่อล้างใดแล้วมันเปื้อนที่ใจที่มันเป็นตาหนายลืมไปดีที่พอแต่เรื่องวุ่นวายโลกแบบนี้ไม่หายถึงตายจะลืมมัน ไปใส่ที่จะเขียนเอาไป ไปใส่ที่จะเขียนเอาป้าแค่ขอบ่ให้คนอ่านเดินผ่านในคนในหูว่าเป็นบาปบ่ลืมคนผู้เติมว่าคอยเศร้าพยังคนอกหักเกิดรักสนใส่ลายจังเป็นเดจังเป็นน้องตรงไม้ เป็นอย่างนั้นทำลาย หัวใจ น้อง
พี่คะถึงไหนแล้วคะ โอเคค่ะพี่เพิ่นกำลังไล่ จ้าพี่โอเคเนาะค่ะ ค่ะ พ่อ โกสุม
พอดีเลย พอดีละ
เมื่อน่ะเอาข้อมมาก ค่ะพอโกสุม ฮะ
วอนน้องมีรักเดียว ใจเดียวดำรงคงมัน หัวใจเลียวต่อกัน รอยวันรอยเดือนวอนซื้อ จับผ้าอย่าจับสองมือขออ่อนคนซื่อหัวใจอย่าแบ่งปัน วอนน้องให้รักจริงอย่ากลัวใครนินทานั้น ใจพี่ขอยืนยันหมายมันรักนางเต็มเปี่ยม หลักแท้ใช่หลักเทียมเทียมไม่มีเล่ห์เหลี่ยมบังลอกลวงใคร หัว ใจอายขอมอบถวายคนโกโซเสียงบ่สงสารกระต่ายในเกียงใจนั้นละคุณน้ำคิดบุญและกินอิ่มยังลงสงสารใจหากนางเต็มมวลสวนตาเจ้าเสียงวางต่อพี่หัวใจหน่วยนี่บ่น้องสองเดียว กลัวน้องไม่รักเดียว กลัวเลี้ยวกลัวคนลืมง่าย กลัวหลอกให้พี่อายกลัวลายกลัวหวานเป็นส้ม ถ้าน้องไม่หลับเป็นลมพี่กลัวหลักลมแพ้อาจถึงนอนกลาง หลงทางถามคนไรบุญ หลงทางถามคนไรบุญ หลงคนฟันพุ่มบ่สวงยานแต่ดวงบ่สมพงดอกฟ้า เป็นยาตำต้อยดินยานเจ้าบินไปหาคนอื่นยานเจ้าบืนไปหาคนอื่น ขอวอนควันยืนรักเดียวน้องเอ๋ย ขอบคุณครับ
วะ หางเฮีย
ไปเรื่อยไปเรื่อย พูดไปพูดไป หางเฮียหางเฮีย พูดไปทักทายทักทาย
หางเฮียหางเฮียถอดหางกัน
ครับผมหมอลำปลูกณัฐพลผิดลำเพลินครับ
เปลี่ยนทยอยกันขึ้นกันลงนะพี่น้องเนาะชุดแรกแนะนำตัวแล้วก็จะได้ลงไปแล้วจะมี ชุดใหม่ขึ้นมานะคะส่งท้ายอีกหนึ่งผลงานก่อนล่ำดาราธัญพรนะคะข้อมูลมากไม่อยากรักนะคะ เวอร์ชันสไตล์ของดาราธัญพรนะคะ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่น้องมีรักแฟนเพลงนะคะที่กำลังชมอยู่นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยทางเพจเพชรลำเพลินนะคะเบื้องหลังมิตรภูรอรอ งามงามค่ะ คนที่เลิกกับพี่ไปแล้วยังมีวี่แววที่จะคืนมาใหม่ มันเป็นเรื่องเท็จจริงแค่ไหน ข้อมูลนี้ไงเป็นสำเนา รับยา ก็เมื่อไม่นานน้องไปสี่หลอกมาเขาบอกเป็นพันยาถูกต้องตามใบทะเบียน ยังเคยหลอกหลายคนคืนใจจะแก้ตัวอย่างไรข้อมูลมา ไม่เปลี่ยน แฟนคนหนึ่งยังเป็นนักเรี นเขามาเยี่ยมเยือนแต่พี่ยังโกหก หลอกเก่งจริงๆเดี๋ยวก็ลงนรก หลอกเก่งจริงๆเดี๋ยวก็ลงนรกรู้อยู่เต็มอกว่าน้องมีข้อมูล นี่ผู้สาวล้นฟ้าก็ยัดตัวกันเลยแม่ละเนาะ กะยาสิสวนเด้ออายเรื่องจริงชายนั่งเบาบ่แมนอายมีแฟนใหญ่อยู่สู่บ้านสู่บ้านได้สู่บ้านสู่บ้านในพ่ออยากที่ตัวในบอกแล้วว่ามีครอบครัวในบอกแล้วว่ามีครอบครัวและเป็นอย่างจังตัวน้องหน้าเป็น คนหนึ่งอยู่บางน้ำเย็นคนหนึ่งอยู่บางน้ำเย็นคนสองนั้นเป็นละแม่ค้าตำส่งพออยู่ในคอมคำใส่นั่นไงพออยู่ในคอมคำใส่นั่นไง คนที่สี่ที่สามตามมาบอกอยู่ศรีราชาเป็นแม่ค้าขายไก่ คนที่ห้าอยู่กรมมลาไสยเป็นลูกสาวลุงไพรข้าตามมา ของคุณ รวบรวมมาแล้วล้วนๆแต่เป็นข้อมูล รวบรวมมาแล้วล้วนๆแต่เป็นข้อมูลอยากรักพี่กว่าคุณเพราะบอกคุณแฟนมีมากมาย ชับชับ ขยาที่สุนเด้ออายเรื่องจริงชายนางเบาบ่แมนอายมีแฟนใหญ่อยู่สู่บ้านสู่บ้านได้สู่บ้านสู่บ้านในพ่ออยากที่ตัวในบอกแล้วว่ามีครอบครัวจ้ะในบอกแล้วว่ามีครอบครัวและเป็นอย่างจังตัวน้องหน้าเป็นละคนหนึ่งอยู่วังน้ำเย็นคนหนึ่งอยู่วังน้ำเย็นคนสองนั้นเป็นละแม่ค้าตำส่งพออยู่ในคมคำใส่นั่นไงพออยู่ในคมคำใส่นั่นไง คนที่สี่ที่สามตามมาบอกอยู่ศรีราชาเป็นแม่ค้าขายคนที่ห้าอยู่กรมมลาใจเป็นลูกสาวลุงไพรข้าตามมา ของคุณ รวบรวมมาแล้วล้วนๆแต่เป็นข้อมูล รวบรวมมาแล้วล้วนๆแต่เป็นข้อมูลอยากรักพี่กว่าคุณเพราะบอกคุณแฟนมีมากมาย จิ้มลิ้มแจ่มแล้วว่าผู้สาวเป็นไปว่า ขอบคุณจ้า ฝากเพชรลำเพลินไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องนะคะ อ่ะทีมงานนี่ รายงานตัวเราลงไปมาสันมาไล่ลงมานี่ <laughs> อ่ะคนต่อไปนะคะใครที่แต่งตัวเสร็จแล้วมาเลยนะคะมานะคะมาร้องต่อกันเลยนะคะเปิดตัวไปเป็นชุดเป็นชุดนะคะเป็นทีมอันนี้ขึ้นมาใหม่บอกซื้ออย่างน้องล่ะลูกล่ะ เปิดไหม
ซื้อไก่กนกพ้นครับ
โอ้ หมอลำก่อนประยุกต์ชื่อดังตัวนี้พันตัวมาเป็นเพชรลำเพลินนะคะ ลูกศิษย์แม่สมุนท่าเนาะครับผมอ่ะจะร้องเพลงอะไรก็ประกาศแนะนำตัวก่อนเลย ห่วยไหมคือบ่ดังโอ้ <laughs> เอาตัวนี้เอา
เช็คเช็ค สั่งเป็น <laughs> ครับรายงานตัวสกอนครับผู้กาไก่กนกพ้นครับเพชรลำเพลินครับตะกี้พันแสน
เท ครับครับยืดใส่กระดีเบิดเนาะอยากลอง
ครับ
อ่า
รับก่อนอยู่บ่
ก่อนประยุกต์
เอาจักหน่อยตีมีอยู่ครับพิมพ์ไปว่าเศร้าล่อมกวนประยุกต์ เอาธรรมชาติครับมวลครับสวัสดีนะครับ FC นะครับของทีมงานเพชรลำเพลินนะครับทุกท่านทุกคนด้วยนะครับขอบคุณนะครับหลายๆช่องทางนะครับที่มาไลฟ์สดในทีมงานห้องมือนี้ครับขอบคุณพี่ป๊อตซ่าด้วยนะครับขอบคุณเป็นอย่างสูง